คำพูดอันทรงพลังที่จะช่วยสั่งจิตให้คุณมีพลังบวก สำนึกรู้คุณและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ควรพูดกับตัวเองทุกวัน อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน พูดได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตามที่คุณปรารถนา ขอบคุณร่างกายที่แสนวิเศษนี้ของฉัน ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต้นอยู่ทุกวินาที เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ขอบคุณสมองที่ช่วยฉันคิดและตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ขอบคุณดวงตาที่ทำให้ฉันมองเห็นความงดงามของโลกและโอกาสดีๆในชีวิตของฉัน ขอบคุณมือที่ช่วยให้ฉันสร้างสรรค์และทำสิ่งที่ฉันรักได้สำเร็จ ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉันที่พาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณปอดที่ช่วยให้ฉันหายใจได้อย่างอิสระ ขอบคุณระบบย่อยอาหารที่ช่วยให้ฉันได้รับพลังงานที่ดี ขอบคุณกล้ามเนื้อและกระดูกที่ทำให้ฉันเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก ขอบคุณผิวหนังที่ปกป้องฉันจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ขอบคุณร่างกายที่ฟื้นฟูตัวเองในขณะที่ฉันพักผ่อน ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันที่ช่วยปกป้องฉันจากโรคภัยต่างๆ ขอบคุณหูที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงแห่งความสุข ขอบคุณลิ้นที่ทำให้ฉันได้ลิ้มรสอาหารอร่อยๆ ขอบคุณเลือดที่ไหลเวียนทั่วร่างกายและหล่อเลี้ยงอวัยวะทุกส่วน ขอบคุณร่างกายที่อดทนต่อความเหนื่อยล้าในแต่ละวัน ขอบคุณระบบประสาทที่ช่วยให้ฉันได้สัมผัสและรับรู้โลก ขอบคุณความเจ็บป่วยที่สอนให้ฉันดูแลตัวเองมากขึ้น ขอบคุณพลังงานที่ร่างกายของฉันผลิตขึ้นมาในแต่ละวัน ขอบคุณการทำงานร่วมกันของอวัยวะทุกส่วนที่ทำให้ชีวิตของฉันมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณร่างกายที่สุขสมบูรณ์และแข็งแรงทรงพลังของฉัน ขอบคุณร่างกายที่เป็นบ้านของจิตใจและจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่มอบชีวิต มอบร่างกาย และเลี้ยงดูฉันอย่างดีที่สุด ขอบคุณครูอาจารย์ที่มอบความรู้และแนวทางการดำเนินชีวิตให้กับฉัน ขอบคุณครอบครัวที่มอบความรัก ความเอาใจใส่ต่อกันและกัน ขอบคุณคนรักที่มอบความอบอุ่นและกำลังใจให้กับฉัน ขอบคุณเพื่อนและกัลยาณมิตรที่อยู่เคียงข้างฉันในยามสุขและทุกข์ ขอบคุณผู้บริหารที่ช่วยแนะนำ สนับสนุน และให้โอกาสฉันในการเติบโต ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ร่วมมือกันสร้างสรรค์ผลงานที่ดีเยี่ยม ขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสช่วยให้ฉันพัฒนาตัวเองได้ถึงวันนี้ ขอบคุณทุกคนรอบข้าง รวมถึงคนแปลกหน้าที่ส่งรอยยิ้มและพลังบวกให้กับฉัน ขอบคุณครอบครัวที่เป็นกำลังใจให้ฉันเสมอ ขอบคุณผู้ที่เคยสอนบทเรียนชีวิตให้ฉันผ่านประสบการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือฉันในยามที่ฉันพบความยากลำบาก ขอบคุณไอดอลผู้ที่เป็นแบบอย่างให้ฉันดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ขอบคุณผู้ที่เคยให้คำปรึกษาในยามที่ฉันสับสน ขอบคุณผู้ที่เคยชี้แนะแนวทางที่ดีที่สุดให้ฉันเลือกเดิน ขอบคุณผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวฉันและมอบโอกาสให้ฉันตลอดมา ขอบคุณผู้ที่เป็นแรงผลักดันให้ฉันมีความมุ่งมั่นและพัฒนาตัวเอง ขอบคุณทุกความรักและความเมตตาที่ฉันได้รับจากผู้คนรอบตัว ขอบคุณผู้ที่เคยช่วยเหลือ ส่งเสริมฉันโดยไม่หวังผลตอบแทน ขอบคุณผู้ที่เคยแสดงน้ำใจ และทำให้ฉันมองโลกในแง่ดี ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ฉันเติบโตและเข้มแข็งในวันนี้ ขอบคุณความสำเร็จเล็กๆที่เป็นก้าวแรกของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตฉัน ขอบคุณบทเรียนจากความล้มเหลวที่ช่วยสอนให้ฉันเติบโต ขอบคุณเป้าหมายที่ชัดเจนของฉัน ที่ทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ขอบคุณความพยายามที่นำพาฉันไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณการสนับสนุนจากผู้คนรอบตัวที่ช่วยให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณความอดทนที่ช่วยให้ฉันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ขอบคุณความมั่นใจที่ช่วยผลักดันฉันไปข้างหน้า ขอบคุณทีมงานที่ร่วมมือกันสร้างความสำเร็จ ขอบคุณการเรียนรู้ที่ช่วยพัฒนาความสามารถของฉัน ขอบคุณจิตใจที่มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ของตัวฉันเอง ขอบคุณทรัพยากรทุกอย่างที่ฉันมี ที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันบรรลุถึงเป้าหมาย ขอบคุณแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันไม่หยุดฝัน ขอบคุณความฝันที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ขอบคุณโอกาสและความเป็นไปได้ในชีวิตของฉัน ขอบคุณการตัดสินใจที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่สำคัญ ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ฉันได้เฉลิมฉลองความสำเร็จ ขอบคุณความภาคภูมิใจในตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณการวางแผนอนาคตที่ชัดเจน ที่ช่วยให้เป้าหมายของฉันเป็นจริง ขอบคุณทุกคนที่ศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวฉัน ขอบคุณความสำเร็จในอดีตที่เป็นกำลังใจในปัจจุบัน ขอบคุณบทเรียนต่างๆในชีวิตที่ทำให้ฉันเป็นคนเข้มแข็ง ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ช่วยผลักดันฉันไปสู่จุดที่ดีกว่า ขอบคุณทุกความสำเร็จในชีวิตที่ทำให้ฉันมีรายได้มากมายและมีชีวิตที่มั่นคง ขอบคุณเงินที่ช่วยเติมเต็มความต้องการในชีวิตของฉัน ขอบคุณรายได้ที่มอบชีวิตที่มีคุณภาพและความมั่นคงให้กับครอบครัวของฉัน ขอบคุณโอกาสทางการเงินที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณการจัดการเงินอย่างดีที่ช่วยสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับฉัน ขอบคุณชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือของฉัน ขอบคุณความมั่งคั่งที่เข้ามาในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ช่วยให้ฉันสามารถดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี ขอบคุณรายได้ที่ทำให้ฉันมีอิสระทางการเงิน ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันได้ลงทุนในอนาคตอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เติบโตผลิดอกออกผล ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ ขอบคุณการใช้เงินอย่างมีสติ ที่ช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิต ขอบคุณเงินที่ช่วยเติมเต็มความฝันของฉัน ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันได้พัฒนาตัวเอง ได้เรียนรู้ในสิ่งที่อยากเรียนรู้ ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันมีความสุขในปัจจุบัน ขอบคุณทุกความสามารถของฉัน ที่ช่วยสร้างรายได้หลากหลายช่องทาง ขอบคุณโอกาสทางการเงินที่ช่วยเพิ่มความมั่งคั่งในชีวิต ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถช่วยเหลือสังคมตามที่ปรารถนาได้ ขอบคุณทุกการใช้จ่ายที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิต ขอบคุณความสัมพันธ์ที่ดีกับการเงิน ที่ทำให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณความโชคดีที่นำเงินและความมั่งคั่งมาให้กับชีวิตฉัน ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ขอบคุณเงินทุกจำนวนในชีวิตที่ฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ ขอบคุณเงินที่รักฉัน และหมุนเวียนกลับมาหาฉันเสมอ ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตของฉัน ขอบคุณชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณเงินที่ช่วยเติมเต็มคุณภาพชีวิตของฉัน ขอบคุณรายได้ที่หล่อเลี้ยงชีวิต และสร้างความมั่นคงให้กับฉัน ขอบคุณทุกโอกาสที่ช่วยให้ฉันมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น ขอบคุณความสามารถในการบริหารจัดการเงินอย่างมีสติและชาญฉลาด ขอบคุณความสุขเล็กๆในแต่ละวัน ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันได้หัวเราะและมีความสุข ขอบคุณพลังงานดีๆ ที่ทำให้ชีวิตของฉันราบรื่นและมีความสุข ขอบคุณความมั่งคั่งทั้งภายในและภายนอกที่ฉันได้รับ ขอบคุณการแบ่งปันที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ขอบคุณที่ฉันมีชีวิตอยู่ในความสุขและความสมบูรณ์ในทุกๆวัน ขอบคุณความสุขเล็กๆที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของฉันในแต่ละวัน ขอบคุณความสงบในใจที่ทำให้ฉันสามารถเผชิญทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ขอบคุณช่วงเวลาที่ฉันสามารถหยุดพักและรู้สึกถึงความสงบสุข ขอบคุณเสียงหัวเราะที่เติมเต็มในชีวิตของฉันด้วยพลังบวก ขอบคุณความรู้สึกสงบในขณะที่ฉันหายใจเข้าและหายใจออก ขอบคุณความสุขจากการได้อยู่กับตัวเองอย่างสบายใจ ขอบคุณการมองเห็นความงามเล็กๆรอบตัวเอง ขอบคุณความสงบเงียบที่ช่วยเติมพลังใจให้กับฉัน ขอบคุณความรู้สึกเป็นอิสระจากความวิตกกังวลทั้งปวง ขอบคุณความสงบในใจที่ช่วยให้ฉันนอนหลับอย่างสบาย ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ฉันได้สัมผัสความสุขอย่างแท้จริง ขอบคุณความรักที่ฉันมีต่อตัวเอง ที่นำพาความสงบสุขในใจมาให้ฉัน ขอบคุณความสุขที่เกิดจากการได้แบ่งปันกับผู้อื่น ขอบคุณความสงบที่เกิดขึ้น เมื่อฉันเลือกที่จะปล่อยวาง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนให้อภัยคนอื่นได้ง่าย ขอบคุณความรู้สึกปลอดภัยในจิตใจที่ช่วยให้ฉันผ่อนคลาย ขอบคุณความพึงพอใจในปัจจุบัน ที่ทำให้ฉันไม่วิ่งไล่ตามความสุขในอนาคต ขอบคุณความสุขที่เกิดจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณความสงบที่ฉันพบในธรรมชาติรอบตัวฉัน ขอบคุณความสุขจากการที่ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณจิตใจของฉันที่เลือกมองเห็นแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิต ขอบคุณชีวิตของฉันที่มีแต่ความสงบสุข ขอบคุณความสุขจากการปล่อยวางทุกสิ่ง ทำให้จิตใจของฉันปลอดโปร่ง ขอบคุณความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจ ที่ทำให้ฉันมีไอเดียสร้างสรรค์ดีๆ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นฉันวันนี้ ฉันภูมิใจในตัวเองที่เป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในวันนี้ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตใจที่สงบเย็นและเปิดรับความสุขอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณชีวิตที่แสนวิเศษของฉัน ฉันมีความสุข ฉันมีความสำเร็จ ฉันมีอิสรภาพทุกด้านแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ